จากกีฬานักเรียนนักศึกษานะคะ ไปดูกันที่กีฬาคนพิการแห่งชาติกันบ้างค่ะ ไปติดตามอีกหนึ่งบทบาทของพี่แววสายสุนีจ๊ะนะ ในการแข่งขันอัญมณีเกมในครั้งนี้นะคะ ติดตามได้อีกจากหนึ่งรายงานกันค่ะ
พี่แววสายสุนี จ๊ะนะนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทยเจ้าของสามเหรียญทองพาราลิมปิกเกมส์ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสเธอคือเบอร์หนึ่งของโลกและของประเทศไทยในปัจจุบันทว่าในการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า หรือว่าอัญมณีเกมส์ที่จังหวัดจันทบุรี พี่แววสายสุนีเลือกที่จะไม่ลงแข่งขันเพื่อเปิดทางให้นักกีฬารุ่นใหม่ได้มีเวทีแสดงความสามารถและมีโอกาสได้สัมผัสกับความสำเร็จ และมาที่จันทบุรีครั้งนี้พี่แววสายสุนีได้รับหน้าที่สำคัญคือการเป็นผู้สอนกีฬาวีลแชร์ฟันดาบให้กับน้องๆนักกีฬาของจังหวัดนนทบุรี
พอพอมาวางดาบในในฐานะนักกีฬานะคะ ก็มาเป็นผู้ฝึกสอนเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าตอนตอนซ้อมให้น้องๆอย่างเงี้ยเหนื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ละคนขึ้นมารอบเป้ากับเราอย่างเงี้ยเออเราก็รู้ว่าอ๋อบทบาทของผู้ฝึกสอนเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ว่าเขาเขาดูเหมือนว่าโอ๊ยสอนสอนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้กดดันเท่านักกีฬาอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เลยค่ะผู้ฝึกสอนบทบาทของผู้ฝึกสอนก็กดดันตามนักกีฬาเหมือนกันนะคะ
แม้ว่าการแข่งขันในประเทศพี่แววสายสุนีจะไม่ลงแข่งขันแล้วแต่ว่าในเวทีระดับนานาชาติยังลงแข่งขันอยู่เพื่อเก็บคะแนนสะสมและเป็นการเตรียมความพร้อมไปป้องกันเหรียญทองพาราลิมปิกเกมส์ที่ แอล เอ สองพันยี่สิบแปด ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในอีกสามปีข้างหน้า ส่วนกีฬาอาเซียนพาราเกมที่จะจัดขึ้นที่โคราชในช่วงต้นปีหน้ากีฬาวีลแชร์ฟันดาบมีการบรรจุชิงชัยเป็นครั้งแรกซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบหน้าใหม่จากชาติอาเซียนเพิ่มมากขึ้นในเวทีนานาชาติ
อาเซียนพาราเกมนะคะ ปีนี้วนกลับมาจัดที่ประเทศไทยค่ะ เป็นเป็นสิ่งที่ที่ดีมันเหมือนแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วทำให้มีโอกาสเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าอาเซียนพาราเกมที่ผ่านมาไม่มีการบรรจุกีฬาวีลแชร์ฟันดาบเข้าบรรจุในการแข่งขันอาเซียนนะคะ แต่ปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพสุดท้ายไทยก็สามารถที่ ผลักดันให้กับประเทศเพื่อนบ้านมามา และสุดท้ายประเทศไทยก็ให้จัดการแข่งขันได้ ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้นักกีฬาหลายคนที่จุดเริ่มต้นมาจากอาเซียนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็จะเป็นสายสุนีคนที่สองต่ออย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับนักกีฬาหน้าใหม่ในการดูแลของพี่แววสายสุนี จ๊ะนะในอัญมณีเกมหนนี้คือน้องปนัดดาสีทองสาวน้อยวัย สิบเก้า ปีเจ้าของสองเหรียญทองอัญมณีเกมที่พี่แววสายสุนีหมายมั่นปั้นมือที่จะให้ขึ้นมาแทนเจ้าตัวในอนาคต ซึ่งในขณะนี้มีชื่อเก็บตัวฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติร่วมกับราชินีวีลแชร์ฟันดาบแล้ว นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเตือนเฉย รายงานจากจังหวัดจันทบุรี
ขอบคุณคุณเจษฎาแล้วก็คุณนิวัฒน์นะคะ เป็นไงคะ บทบาทใหม่ของพี่แววจากนักกีฬามาเป็นผู้ฝึกสอนนะคะแหมแล้วเด็กปั้นนี่ไม่ธรรมดาได้ไปสองเหรียญทองแล้ว
อืม อา พี่แววเองก็บอกว่าอยากจะมีพี่แววคนที่
ค่ะ
สอง คนที่สาม
อ่า
คนที่ สี่ เดี๋ยวรอดูค่ะ
ค่ะ